ใครที่เป็นสาย Live สดใน TikTok Shop ห้ามพลาดคลิปนี้ด้วยประการทั้งปวงเลย มันคืออะไรเดี๋ยวคลิปนี้จะมีคำตอบให้ทุกคนได้รู้กันนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยทาง TikTok เนี่ยเขาออกระเบียบตัวใหม่มาล่าสุดเขาบอกบอกว่าเขาไม่อนุญาตให้เราทำการ Live สดที่เป็นแบบ rerun นั่นหมายความว่าใครก็ตามที่ทำระบบสตรีมมิ่งแล้วใช้การ rerun เนี่ยแบบนี้เข้าข่ายการผิดกฎของ TikTok Shop นะครับ เพราะผมเข้าใจว่าเขาต้องการให้การ Live สดเนี่ยมันคือการ Live สดจริงๆ ไม่ใช่การเอาวิดีโอแบบ rerun มาเปิดให้ลูกค้าดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ดังนั้นใครที่เป็นสาย Live สดระวังข้อนี้ไว้ด้วยนะ คือถ้าเกิดว่าเรา rerun แล้วมันดูเหมือนกับไม่ rerun เนี่ยแบบนี้ก็ยังโอเค แต่ถ้าเกิดว่า rerun แล้วปรากฏว่ามีลูกค้าเนี่ยกดร้องเรียนไปหรือว่าแจ้งไปว่าเอ้ยอันเนี้ยมันเป็นการมาเปิด rerun แบบนี้บ่อยๆนะครับ ระบบเนี่ยก็อาจจะตีความว่าเฮ้ยเรากำลังหลอกลวงลูกค้าอยู่ว่าอ้าวไหนคุณบอกว่า Live สดไงจริงๆแล้วคุณไม่ได้ Live สดนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ระวังให้ดีด้วยนะครับ